ใครโดดอ่ะ เฮ้ย อย่าลงตรงนี้นะ ใครโดดวะ
ผมเลยโดน
รันเบสก็ได้ รันเบสดีกว่ามั้ง คิวเฮาเล็กก็เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวฟังพี่
คิวเฮาเล็ก
มีเครื่องอยู่มีเครื่องอยู่
น้องเพามองหลังให้ด้วยนะ มีศัตรูไหม พี่จะลงไปเก็บปืน
ไม่มีไม่มี
ไม่มีอ่ะ แล้วมาร์กหน้าเสร็จยังอ่ะ
ยัง
เดี๋ยวก็ถูกยิงอีก มัวแต่มาร์กหน้าอยู่
ใช้อะไรมาร์กหน้าสาหร่ายเหรอ
สาหร่ายอินโดอ่ะไม่รู้ สีดำๆอย่างเงี้ยเนี่ย
ขี้ถ่านนะ
แม้เราเป็นขี้ถ่านหรือขี้เถ้า
ขี้ถ่าน
ขี้ถ่านเป็นไงวะ
เอาขี้เถ้ามาร์กหน้า
เอาเปล่า
รู้จัก
ไม่ขี้เถ้ามัน
ไม่ได้ขัด
ได้
ก็สีเทาๆดิ
อ๋อ นี่เขาจะให้เราขำว่าเถอะ ขำก็ขำว่า <laughs> เป็นไง ภูมิใจยัง <laughs> ภูมิใจแล้วใช่ไหม
พี่เดี๋ยวก็ทำเขาออกกลางเกมอีก
<laughs>
เครถเมื่อกี้ออกกลางเกม
ผมไปไม่ เจอมุกนี้ไปไม่ถูกเลย
โอเค ได้ปืนแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรชอบคนเกรียนอยู่
อ้าว เดี๋ยว เมื่อกี้เก็บ อ๋อ โอเค <coughs> เดี๋ยวตานี้พวกเราจะพาน้องเพาไปให้ได้ที่หนึ่ง ไอคนพูดจะถูกยิงก่อน
จริงอะพี่เล่นไม่เคยจบเกมเลย
เนี่ย
สองเกมไม่จบเกมเลย ทำเกมเนี่ย
<laughs> สัญญาณมันไม่ดี มันไม่เกี่ยวกับฝีมือ
สัญญาณไม่ดีใช่ไหม
เอ้ย ทำไมผมยังไม่มีเกาะเลยอ่ะ
ฝีมือเรามาก
โอ้โห ยิงกันแล้ว <laughs> ยังไม่ได้เกาะเลย ยิงมัน ยิงมัน ยิงมัน
Using adrenaline shot now.
มันพอจะมีเกาะ บ้างไหมเนี่ย
มีใครเล่น117ไหม
ไม่เอา ใครว่านอนนานจังวะ
พี่ตรงนี้มีกรอดสามอยู่เอ้ยกรอกสอง
ไงวะ
ชั้นบนพี่
เจอแล้ว ไป ขึ้นหอดีกว่า
ไปยิงฮอทิ้ง
เฮ้ย ทางนู้น ทางนู้น
นี่อะไร ต่อ
โอ้โห 100 นัด ไม่โดนเลยสักนัด ขึ้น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 ตามตามตาม
เบอร์ นี่ ใครทิ้งกระเป๋าอะไรเนี่ย
Airdrop is coming.
ระเบิดอ่ะ ไป ไป
ใครยิงอยู่ข้างหลังวะ
มันมีตัวพี่
ดูนะข้างล่างเมื่อกี้มันวิ่งมาทางเนี้ย
อ้าวเบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งบวกบอทอยู่
ไม่รับเบอร์ไปด้วยหรอ
ไปเลยไปเลยเลยโอ้โห เรื่องนี้ผมชำนาญพี่
ไหนวะ
แล้วจะขี่เรือดำน้ำ
อย่าเพิ่งลงนะอย่าเพิ่งลงนะ
Some good supplies this way.
มีคนฟาร์มแล้วด้วยอันตรายแล้ว นั่นไงตรงชิปทำนั่นไง
อยู่ไหนอยู่บัสอะพี่ เดี๋ยวตามไปอย่าตามไป
Never mind.
อยู่ตรงนี้
เห็นไหมเห็นตัวมันยัง
เห็นเห็นเห็น
เออ
ตอนนี้เห็นอยู่แค่หนึ่ง
เฮ้ยเตรียมโดดนะ
สองตัวสองตัวสองตัว
ลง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 
Engaging the enemies.
ตายหนึ่ง
ตรงนี้มองไม่เห็น
เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยยิงแม่นเว้ย
เอ้านึกว่าคนนอนอยู่
เยอะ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 สามตัวตอนเนี้ย
วู้
Using first aid kit now.
สามตัวสามตัว
โลมหา
The airdrop is coming.
เออสวยงามโยนระเบิดมาให้กูดีมากกูจะเพนกลับขึ้นมาอยู่ที่เดิมก่อน
ที่กระสุนหมด ด้วยช่วยด้วย กระสุนหมด
เดี๋ยวว่าแต่ทางนั้นเลยทางนี้เหลือ30 นัดเนี่ย
เนี่ยเอ้ยมาจากไหนเนี่ย
มันวิ่ง ไปละ
ยังมีคนขี่เครื่องบินอยู่เลย
เต็มเลย อยู่ที่ผม
มันอ้อมมาแล้วนะพี่ตัวหนึ่ง
มีคนไปมีคนไปทางเบอร์หนึ่ง ไปเบิ้ล วิ่งกลับมาแล้ว
ตายแล้ว ผมมีกระสุนเนี่ย โคตรเวทนาเลย
เบอร์ไหนอ่ะ
มีคนมาชาร์จผมพี่
เดี๋ยวผมขอกระสุนหน่อย
มีคนมาชาร์จผม
โอ้โห กระสุนไม่มี มันยังอยู่วะตรงนั้นวะ เหี้ยกระสุนเหลือ18นัด <laughs> เห็นไหมมันยังอยู่
มันคนละตี้อ่ะพี่
ใช่ใช่ไอเครื่องบินเมื่อกี้นี่ไง
อยู่ฝั่งนู้นอะ
เดี๋ยวผมหากระสุนก่อน
ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
โอเคได้กระสุนแล้ว
มันกำลังสู้กัน
กำลังฮิวเหรอทีมเรามีอะไรบ้างวะเนี่ย เฮ้ย
หน่อยมาก คนมาคนมา
หลังเข้าหลังเข้า
The airdrop is coming. Using first aid kit now.
ตรงผมเว้ย
โอ้ย เยอะจัด มี
กูรอมึงอยู่นี่แหละ
โอ้ ตายละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งรีบนะ
Engaging the enemies. Enemy down.
ผมโดนล้มอยู่
ค้างอ่ะเมื่อกี้อ่ะ กดยิงไม่ทันเลย
เอ้ย อือหือโดนกลางอากาศเลยผม
I'm down.
มันมาแต่ไหนนักหนาเนี่ย
Enemy is near.
8ตัวเนี่ย
มันมีสามตี้อ่ะพี่
Enemy eliminated.
เออมันมา3ตี้มันโดด
ตอนเนี้ย หรือเปล่า
airborne อยู่ตัวนึง มันไม่ได้มีแค่2แล้วนะ
ใช่มันมีสาม
เฮ้ย
เก็บแท็กแล้วหนีเลย
เหนียว
ใครต่อใครไม่รู้นะชุลมุนยิบหาย นอกบ้าน กลางโล่กลางโล่ได้ เฮ้ย มันวางแถบ
ไม่มีโล่พี่
อย่าเพิ่งชาร์จ วิ่งออกขวาไป วิ่งออกไปทางขวานู่น มันดักไว้นั่นไง
ผมไม่ได้ปั๊มยาเลยเนี่ยพี่มันโอ้โหมันมาเรื่อยๆอ่ะ เดี๋ยวตัวนู้นมาเดี๋ยวตัวนี้ตายโอ้โหเป็ดตัวพี่อยู่นี้ <laughs> เป็ดตัวพี่คิดดูดิ
โอ้เยอะ เยอะ
หลบไปก่อนหลบไปหลบไปก่อนหลบไปก่อน
จริงเป็ดตัว มั่วสองนั่นผมยิงตายตายทั้งนั้นอ่ะ มีแตบมีแตบมี
The airdrop is coming.
มียา
แตบมีแตบ
ตรงสีส้มอย่าเพิ่งไปนะ มันวางแถบไว้รอบบ้านเลย
เดี๋ยว
อ้าวเบอร์4เข้าไปไหนวะโอ้โหไปหลบนอกวงอะ
พอมียาอยู่ครับผมค่อยแรง
ว่าชีหลุดหรือเปล่าเห็นเงียบไป
เดี๋ยวไปช่วย
เดี๋ยวผมลงมาเก็บเองเอ้ยทันป่าวะ
ขอเก็บก่อน
เดี๋ยวผมไปเก็บเองครับพอมียาอยู่ ยังยิงกันอีก
แปดตัวเมื่อกี้โอ้โหปายาก็ไม่ได้ปั๊มกรอกก็จะแตกโอ้โห
เสียงอะไรวะ หอจะระเบิดอะ
มันน่าจะเข้าวงมาแล้วมันไม่รอหรอกระวังแถบอย่างนี้
ไงขวามือ ไหนๆแถวๆนั้นแหละขวาหน่อยเออเนี่ย ขวาเห็นไหมน่ะหลังหินน่ะ มันวางแถบไว้ด้วย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไหวไหมไหวไหม
ไหวไหว
นะ
อย่าวิ่งบนหญ้านะอย่าวิ่งบนหญ้านะกระโดดล่อนไปเลย มันวางแถบไว้
มีตัว
ผมตายอยู่ในบ้านนะ
เข้าไประวังนะไม่ต้องเข้าไปไม่ต้องเข้าไปออกวิ่งออกข้างๆบ้านน่ะมันจะเก็บได้อยู่เออ ไม่รู้มันวางแถบไว้เปล่าไง
ไปเก็บกระสุนความของก่อนก็ได้ตรงนู้นอ่ะมีแอน
กดเลยกดเลยกดแท็กเลย
ยา
จะได้โดดทีเดียวเลยอีก7วิ
กดก่อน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 เหลือ5 วิแล้ว
เอาแล้วเขาสไลด์ไปไหนอะวง
วงแรงนะพี่
ไม่ทัน
The airdrop is coming.
เข้าวงงั้นเนี่ย
We can land here.
โอ้โหวงโคตรไกลเลย
วงโคตรใจตัวแม่งวิ่งอยู่ข้างล่างเนี่ย นอนเนียนๆก่อน
เฮ้ยอีกแค่ปลายวง เฮ้ย
กระโดดเครื่องบินร่อนเลย
เฮ้ย
เออขึ้นฮอขึ้นฮอ
กระโดดร่อน
ทันเหลือหนึ่ง
เกือบตายเหลือ 1%
อือหือ
เอ๊ะแม่งวิ่งอยู่ข้างหน้าเนี่ยแต่มันไม่มีปืนยิงเว้ย เออไปเอารถถังเลยเบอร์ซี
ถูเสือป่าใจ
โดดลงรถถังเลย ให้มันขับเครื่องบินมาไงเออเอามานี่มานี่มานี่มารับผมหน่อยผมจะไปเอารถถัง
เบอร์สี่ยังไม่ปั๊มยาเลยพี่
ไหนๆก็ไม่มีปืนไม่มีอะไรละรอรถถังแม่งเลยดีกว่า
พี่มีตัวอยู่นะอยู่ขวามือ
ใครอ่ะ
โอ้โหเสร็จตรงนั้นเลย
แถบ
เอา
น้องกะเพราอยู่ไหนอะ จะไปเอาเครื่องเอ้ยจะไปเอาเครื่องบินนะจะไปเอา รถถังดีกว่า รถถังมันแรงมันอยู่ใกล้ๆตรงนี้เองนี่หว่าทำไมมัน โดดลงเอารถถังเลย เออ
The airdrop is coming.
เพื่อนมาเอารถถังเลย มีฮอมาอีก เฮ้ยไอ้นั่นก็จะไปเอารถถังเหมือนกันเว้ยมีคนโดดด้วยโดดลงรถถังแล้ว
โอ้ยไอ้เหี้ย
Engaging the enemies.
มีตัวระเบิดปืนระเบิด
เฮ้ย
เห็นไหมอยู่ก้อนหินน่ะ
Using bandages now.
อยู่ไหนวะเดี๋ยว มีศัตรูไหมวะเนี่ย
มันขึ้นรถถัง
เออมันอยู่บนรถถังอะ
มีตัวเปล่าเนี่ย เพื่อนอย่าเพิ่งตายกันที่
โอ้โห
ยังไม่ได้อะไรเลยเนี่ย
โอ้ยเก่งเหลือเกิน มึงเข้าไปมึงโดนแถบอ้าวไอตัวนั้นตายแล้วเหรอ เข้าวงไป โอ้ยทั้งรถถัง
ไม่ต้องเข้าแล้วพี่
ลงลงลง
มันเข้าข้างหลังผมอะ
กระโดดกระโดด
กดควันกดควันแล้วลง <laughs> เออ
กระโดดมาเข้า